วันนี้ก็ เข้าครัวทำมังง่ายๆนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำผัดกะเพรากัน ผัดกะเพรา มังสวิรัติ คือผัดกะเพราเนี่ยฮะก็จะมีเครื่องปรุงที่ผมเตรียมไว้นะฮะ ก็จะมีแน่นอนก็คือต้องมีใบกะเพรา มีเห็ด มีผงปรุงรสเจ มีพริกกระเทียมนะฮะ พริกกระเทียมนี่ก็ เอาไปปั่นหรือ โขลกก็ได้ให้มันละเอียดให้มันเข้ากันนะฮะ มีซีอิ๊วแต่ซีอิ๊วเนี่ยผมใช้ยี่ห้อเนี่ยฮะ จริงๆยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะใช้ซีอิ๊วแทนน้ำปลาน้ำมันหอย น้ำมันหอยผมก็ใช้อันเนี้ยฮะน้ำมันหอย ร้านเจที่ซื้อที่ร้านเจนะฮะ น้ำตาลคือน้ำตาลเนี่ยฮะไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะฮะแต่ถ้าคนติดหวานเนี่ยก็ ใส่แต่จริงๆคือ ไม่ใส่จะดีที่สุดแต่ว่าถ้าอยากอร่อยหรือว่าพาแขกมาเนี่ยเพิ่มน้ำตาลหน่อยก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าทำเองลดความอ้วนไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะทำเป็นผัดกะเพราคือกะเพราหมูสับ ก็มีเนื้อหมูสับและ เนื้อหมูจำแลงอันนี้เนี่ยเขาว่าเป็นหมูสับจำแลงคือทำจาก พืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมก็คือเป็นโปรตีนสกัดจากธัญพืช มีทั้งถั่วเหลืองลูกเดือยข้าวโพด มีเส้นใยอาหาร โอ้โหคืออ่านส่วนประกอบแล้วแบบ มัน healthy มาก ว้าว มีสาหร่ายสกัดด้วยก็ สำหรับคนที่เนื้อจำแลงเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะฮะอันเนี้ยกล่องนึงก็ สองร้อยสี่สิบกรัมเนี่ย โปรตีนเนี่ยยี่สิบกรัม ก็ถือว่าเยอะนะแต่ราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าถ้ามีทางเลือกอื่นนะฮะคือ ไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อจำแลงเดียวก็ได้นะฮะจะอาจจะเป็นโปรตีนจากโปรตีนเกษตรพวกนี้ฮะจะมีราคาถูกกว่าเยอะ แต่ถ้าคนต้องการอะไรใหม่ๆเนี่ยกะเพราเนี่ยผัดอะไรก็อร่อยอยู่แล้ววันนี้ผมเลยอยากจะลองอันนี้ดูเพราะไม่เคยลองเลยเดี๋ยววันนี้จะลอง มีดอวตาร หมูสับ แล้วก็ขึ้นชื่อว่ากะเพรานะก็ต้องผมชอบกินกับข้าวข้าวก็ใช้เป็นข้าว กล้องเป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่อ่าวันนี้เดี๋ยวผัดกับน้ำกันนี่มีน้ำเตรียมน้ำมาแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าฮะ เนื้อเนี่ยสองร้อยสี่สิบกรัมวันนี้ผมว่ามันเยอะไปเดี๋ยวผมจะแบ่งตัดกิน เอาสัก เศษหนึ่งส่วนสามแล้วกัน รู้สึกเศษหนึ่งส่วนสามจะน้อยไปนะเอาเป็นครึ่งหนึ่งดีกว่า ตัดเนี่ยได้ฟีลเหมือน เนื้อหมูจริงๆนะ แต่มันไม่เหม็นคาวอะ อืม ไม่มีกลิ่นหมู จะมีได้ไงมันพืชนะ โอเคครับเราได้เนื้อหมูแล้ว เดี๋ยวเราไปผัดกัน ตั้งกระทะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะฮะ ใส่ พริกกระเทียมลงไป เห็ด เราก็ใส่เนื้อลงไปนะครับเนื้อหมูจำแลง ไม่ติดกระทะเลยนะฮะเนื้อหมูเขาเนี่ย แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงรสนะฮะ ใส่เครื่องปรุงเริ่มจากเครื่องปรุงรสนี้ก่อนใส่ไป ซีอิ๊ว น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะครับ อืม อร่อยแล้ว โอเคครับ ก็ คนที่เป็นมังสวิรัติกินนมไข่อยู่เนี่ยอาจจะเพิ่มไข่ต้มไปก็ได้นะ แล้วแต่เนี่ยไข่ต้มหนึ่งฟอง ก็วันนี้ เสร็จแล้วหนึ่งเมนู แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรกันต่อเจอกันคลิปหน้านะครับ